หัวอาหารพี่ทำเองใช่ไหมพี่เนี่ย
อ๋อใช่ครับผมอัดอาหารเอง
ครับผม สูตรเป็นยังไงบ้างพี่
สูตรตอนเนี้ยเรา
เปิดเผยได้ไหม
เปิดเผยบอกได้ว่าเราซื้อสูตรมาจากไหน
อ๋อ
อ่าก็คือเราซื้อสูตรมาจาก
กินนะพี่เนี่ย
ก็คือเรากินตั้งแต่หนูเล็กไปเลยครับพ่อแม่พันธุ์กินได้พร้อมกันเลย
อ๋อ ขอชมพี่ขอชมหน่อยเอาขอเอาออกมาเลยพี่มันมืดมันไม่เห็นในบ่อ
นี่
โอ้
พันธุ์ใหม่ด้วยนะครับคือพ่อเพิ่งผสมพันธุ์ครั้งแรก
โอเค โอ้โห
ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณโลสองโลสามครับ
โอ้โห สุดยอดมาก
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับ วันนี้ครับมาเที่ยวไกลเลยครับ วันนี้มาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณนะครับ เรามาทำไมครับมาดูนี่ครับนู่นครับ ผมนึกว่า คือโรงโรงเลี้ยงหมูครับ ใหญ่มากครับ อันนี้ที่ฟาร์มฟาร์มนี่ครับเขาเลี้ยงหนูมาเยอะมากนะครับ ผมก็ได้เข้ามาเยี่ยมชมมาแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปแนะนำให้กับรู้จักเจ้าของฟาร์มครับว่า เอคิดยังไงทำไมถึงเลี้ยงหนูนะครับ แล้วทำไมถึงเลี้ยงเยอะขนาดนี้ครับ ความรู้สึกเป็นยังไงผมขออนุญาตสอบถามนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
อ๋อผมชื่อแอดนะครับเรียกพี่แอดก็ได้ครับ
ชื่อพี่แอดนะครับ
ครับผม
ครับ ที่นี่อยู่ที่ไหนพี่
อยู่ตำบลดอนมะนาวอ่าตอ่าหมู่บ้านดอนมะนาว
เอาหมู่บ้านก่อนพี่หมู่บ้าน หมู่บ้านดอนมะนาว
ตำบลดอนมะนาว
ตำบลดอนมะนาวครับพี่
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณนะครับ
อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โห ผม ผมมาแถวสุพรรณบ่อย แต่ไม่เคยเจอ
อ่า
ฟาร์ม อะไรใหญ่ขนาดนี้ก่อน ช่วงก่อนผมเคยมารอบนึง มันยังไม่ใหญ่ขนาดนี้พี่กำลังกำลัง
กำลังสร้างครับ
กำลังสร้างแต่รอบนี้มาโอ้โหอลังการมากๆครับ
ครับผม
คิดยังไงครับพี่ทำไมถึงขยายกิจการขนาดนี้ครับพี่
ก็ตอนแรกมันก็เราก็คิดว่าเฮ้ยมันจะขายได้หรือไม่ได้ทีเนี้ยว่าเออทำไปทำไปแล้วมันก็ขายได้อะครับ
ครับ อ๋อ
ขายได้แล้วก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีอนาคตอีกเยอะเราก็เลยลงทุนนะครับ
ครับ โอ้โห ผมว่า อื้อหือผมดูแล้วผม ผมอายครับ ฟาร์มผมเท่านี้เลยครับ <laughs> น้อยนิดเดียวแต่ฟาร์มแกใหญ่มากครับผม โอเคพี่
ครับ
โอเค ขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมพี่ เริ่มต้นนะพี่ที่พี่จะเลี้ยงหนูอะพี่ พี่ พี่คิดยังไงพี่
อ๋อก็
ตอนเริ่มต้นเลยพี่
เริ่มต้นเลยเราคิดว่าเฮ้ยเราจะมีอาชีพอะไรที่ว่ามันเป็นอาชีพเสริมอะครับ
ครับผม
ให้มันมีรายได้ขึ้นมาบ้างได้ค่าน้ำค่าไฟนิดหน่อยก็ยังดี
อืม ครับผม ขออนุญาตสอบถามนิดนึงพี่ อดีตพี่ พี่ทำอะไรพี่
อ๋อผมทำบ่อกุ้งครับ
อ๋อทำบ่อกุ้ง โอ้โหเศรษฐีบ่อกุ้งนี่
เออ
แล้วกุ้งเป็นยังไงบ้างครับขออนุญาตสอบถามนิดนึงพี่ผมไม่เคยไม่เคย
อ๋อ ก็คือกุ้งอ่ะมันลงทุนสูงค่อนข้างสูงอะครับ
ลงทุนสูงกำไร
เหมือนกับ
ครับ
กำไรมันก็ไม่ได้เยอะอะไร
จริงเหรอพี่ว่าโอ้ลงทุนกุ้งนี่แพงมากนะผมเห็นแล้วไม่ได้เลย
ต้นทุนประมาณหายใจรดต้นคอครับตามไปติดๆนะครับ
อืมครับก็คือถ้าช่วงไหนราคาแพงหรือหนูไอ้ไม่ใช่หนูสิ
กุ้งครับ
กุ้งมันไม่มีปัญหาเรื่องโรคอะไรก็ได้กำไรเยอะแต่ถ้าช่วงไหนที่มีปัญหาเรื่องโรคเรื่องอะไรเรื่องตายเนี่ยก็จะมีปัญหานิดหน่อย
ใช่ครับ ขาดทุนเยอะครับไม่ใช่นิดหน่อยอะครับ <chuckles>
<laughs> ใช่ครับผมขาดทุนเยอะเพราะผมว่าก็หลายๆฟาร์มถ้าคนอยู่ได้ก็ทุนทุนต้นทุนเยอะหมุนเยอะจริงๆนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
โอเคพี่อ่าขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมพี่ ในการเรื่องการตลาดพี่คิดยังไงกับหนูพี่
ก็การตลาดอะตอนแรกอะเราทำเราก็คิดว่าเฮ้ยมันจะมีจริงหรือเปล่าวะไอ้ใครจะไปกินอะไรเยอะแยะแต่ทำไปทำมาเฮ้ยมันกลับว่าไม่พอขายทำแล้วเฮ้ยมันขายดีอะครับดีเกินคาดอะครับ
ครับ ครับผม ครับผม โอเคครับทิ้งกุ้งไปเลย
ครับตอนนี้คือกุ้งไม่ได้เลี้ยงแล้ว
<laughs> จัดหนูเต็มที่เลย
ใช่ครับ
โอเคแล้วพี่อู๋บอยเยอะขนาดนี้พี่ใช้คนงานให้อาหารดูแลกี่คนครับพี่เนี่ย
อ๋อคือตอนนี้เราเมื่อก่อนเราเคยจ้างคนงานแต่ตอนนี้เราทำเอง
เฮ้ยจริง
แบ่งเวลาแบ่งเวลาให้เป็นแล้วจะทำทันนะครับ
ครับพี่
ทำได้
โอเคพี่การให้อาหารต่อวันเนี่ยตอนอ่าประมาณกี่ชั่วโมงพี่
ถ้าให้จริงๆอ่ะประมาณเออก็ประมาณสองชั่วโมงอะครับ
สองชั่วโมงกี่ร้อยบ่อครับพี่เนี่ย
ก็ตอนนี้ก็เกือบห้าร้อยแล้วอะครับ
เกือบห้าร้อยแล้วครับโอ้โหดูสิครับนี่ครับก็คือไม่ธรรมดาจริงครับโคตรใหญ่จริงครับก็คือแถวสุพรรณที่ผมเคยเจอมาครับฟาร์มจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ครับจะฟาร์มเป็นเล็กๆครับไม่ค่อยใหญ่ขนาดนี้ที่นี่จะเป็นฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดแล้วครับในในสุพรรณนะครับโอ้โหสุดยอดมากครับนี่โอ้อลังการ
เลยครับ
ไม่เป็นไรครับ
เออ
ครับพี่ตอนนี้คือการ เลี้ยงหนูเยอะขนาดนี้พี่มีอะไรที่อยากแนะนำไหมพี่อย่างเช่นระบบน้ำหรืออะไรต่างๆพี่
อ๋อก็ระบบน้ำนะครับถ้าเกิดว่าเรากรอกใส่ถ้วยใส่ขวดวันหนึ่งไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ
ครับผม
ฟาร์มเราคือใช้ระบบน้ำอัตโนมัติ
ครับ
จุกน้ำอัตโนมัตินะครับ
ครับผม ก็แบบไหนพี่แบบไหน
ไอเนี่ยครับดูใกล้ๆก็ได้ครับ
อ๋อ แบบนี้นะพี่อันนี้ใช้ท่อ พี อี ใช่ไหมพี่
ใช้ท่อ พี อี ครับเนี่ย
ใช้ท่อ พี อี
ครับ
โอ้โอเคพี่นี่นี่ใช้ท่อ พี อี ลงไปข้างในพี่ดูข้างในหน่อยพี่เป็นแบบไหนครับผม
ดูได้ครับมืดตื้อเลย <chuckles>
โอ้มืดอันนี้ผมมาถึงมืดมากครับก็เป็นท่อจุกน้ำนะจุกน้ำอัตโนมัตินะครับ
ครับ
นี่ครับนี่ก็หนูอยู่ข้างในอันนี้มองไม่เห็นนะครับก็ ก็คือเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าในการเลี้ยงหนูถ้าเลี้ยงน้อยๆสามารถเปลี่ยนน้ำเองใช้ระบบถ้วย
ใช่ครับ
ระบบแก้วเติมน้ำอะไรต่างๆก็ถือว่าก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าเลี้ยงปริมาณขนาดนี้เนาะสเกลใหญ่ขนาดนี้ครับผมว่าถ้าใช้ระบบน้ำคงประมาณครึ่งวันคงให้อาหารไม่เสร็จ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ใช่พี่
ใช่ครับ
ครับเนาะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ช่วยทุ่นแรงนะครับแล้วก็ที่พี่ทำมาระบบน้ำแบบไหนดีสุดพี่หรือแบบนี้แล้วจบที่แบบนี้หรือว่าแบบไหนดีที่สุด็
ก ผมทำมาแค่ใช้ถ้วยครับครั้งแรกคือโอ้โหมันไม่ไหวเลยเราไม่ได้ไปไหนเลย
อ๋อครับผม
แค่ล้างถ้วยแค่ประมาณสี่ห้าสิบใบก็เสียเวลาเยอะแยะแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเลยก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบ
ครับผม อ๋อ โอเคพี่โชว์หนูให้พี่ผมดูหน่อยพี่อ่าโชว์หนูให้หน่อยอ่าบอไหนบอไหนเนาะไหนไหน
นี่พ่อพันธุ์ครับ
ขอชมหน่อยขอชมพี่ขอชมหน่อยเอาขอเอาออกมาเลยพี่มันมืดมันไม่เห็นในบ่อ
นี
โอ่้ยสวัสดีครับพ่อแม่พันธุ์สุดยอดครับนี่
อ่า
พี่ยกโชว์หน่อยพี่ยกโชว์หน่อยเทียบกับมือพี่หน่อยเทียบกับหน้าพี่หน่อยพี่ว่าเป็นแบบไหน
อ่านะครับ นะครับนะครับ
นี่ครับอันนี้คือพ่อพันธุ์ที่ดอนมะนาวนะครับแบบนี้เลยนะครับ
อันนี้พ่อพันธุ์ใหม่ด้วยนะครับคือพ่อเพิ่งผสมพันธุ์ครั้งแรก
โอเค โอ้โห
ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณโลสองโลสามครับ
โอ้โหสุดยอดมากพี่โอเคพี่ผมอยากถามพี่เพิ่มเติมนิดหน่อยพี่ อ่า พี่เลี้ยงหนูมากี่ปีแล้วพี่
จริงๆแล้วเราเลี้ยงมาแค่ประมาณปีกว่าๆครับ
โอเคปีไปกว่าพี่ปีกว่าก็มีประสบการณ์เยอะแล้วผมว่าขออนุญาตถามหน่อยหนึ่งว่า
ใช่ครับ
ในการเลี้ยงหนูพี่ประสบการณ์ในการเลี้ยงมาพี่ข้อควรระวังในการเลี้ยงหนูหรือปัญหาที่เกิดขึ้นนะพี่
ก็คือปัญหาจริงๆอ่ะเรายังไม่ค่อยเจออะไรมากๆแต่เจอที่จริงๆคือปัญหา จุกน้ำเสีย
ครับ
เออแล้วทำให้บ่อสกปรก
ครับผม
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
ครับ
เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องหนูตายอะไรมีไหมพี่
ไม่มี ไม่มีเลยเรื่องโรคภัยไข้เจ็บไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ครับ
เลี้ยงกุ้งกับเลี้ยงหนูอะไรเลี้ยงง่ายกว่ากัน
โอ้โหไม่ต้องพูดแล้วครับ <chuckles> กุ้งนี่สารพัดปัญหา
อ๋อครับผม
<chuckles> ยากมาก
แล้วต้นทุนอะไรแพงกว่ากันพี่
ๆโอ้โหไอ้นี่มันแค่เสี้ยวเดียวอะครับ <chuckles> ครับเสี้ยวเดียวของอาหารกุ้ง
ใช่ไหมครับ อ๋อครับผมเนาะถ้า มีคนแนะนำว่าให้พี่เลี้ยงกุ้งหรือเลี้ยงหนูพี่จะเลือกเลี้ยงอะไรพี่
ถ้าตอนนี้เลี้ยงหนูดีกว่าครับ
<laughs> โอเคครับผมแล้วก็ข้อดีของการเลี้ยงหนูเป็นยังไงบ้างพี่แนะนำให้ฟังหน่อย
ข้อดีก็คือว่าอ่ะอย่างน้อยนะเราไม่ต้องซื้อ ซื้อลูกพันธุ์บ่อยๆอะครับซื้อเฉพาะพ่อแม่พันธุ์ครั้งเดียวจบเลย
ครับผม ครับผม
แล้วปัญหาเรื่องโรคภัยไม่มี
โอเคพี่ แล้วพี่อยากฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่เขาดูคลิปไหมพี่ว่าเกี่ยวกับฝากถึงคนเลี้ยงหนูฝากถึงคนเคยทำอาชีพต่างๆนะครับพี่อยากฝากอะไรถึงเขาไหมพี่
ก็อยากจะบอกว่าถ้าคิดว่าทำอะไรหลายๆอย่างแล้วไม่ประสบผลสำเร็จนะครับให้ลองมาศึกษาวิธีการเลี้ยงหนูดู
ครับผม ครับผม
เพราะว่าต้นทุนการเลี้ยงในตอนแรกไม่ได้เยอะเลย
ครับผม เปรียบเทียบกับอย่างอื่นนะพี่เนาะ
ครับแล้วก็รายได้คือมันค่อนข้างดีครับ
อ๋อครับผมโอเคมากพี่โอเคถ้ามีคนสนใจครับแถวๆสุพรรณบุรีฝั่งนี้ครับอยากมาเยี่ยมชมฟาร์มที่บ้านพี่อ่ะพี่ สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ไหมพี่
ได้ครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ
โอเคขอตำบลใหม่อีกรอบพี่
หมู่บ้านดอนมะนาวนะครับตำบลดอนมะนาว
ครับผม ครับผม
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับขอเบอร์โทรหน่อยพี่
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ครับผม
ห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ครับผม
สามศูนย์เจ็ดครับ
สามศูนย์เจ็ดโอเคนะครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิกับพี่เอสขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสาม พี่หัวอาหารที่พี่ทำเองนี่พี่หนูกินแล้วเจริญเติบโตดีไหมพี่
ครับกินแล้วรู้สึกว่าการเจริญเติบโตมันจะดีกว่าอาหารสำเร็จรูปทั่วทั่วไปนะครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยพี่ไหนพี่ทำเองขอดูขอดูหน่อยพี่เป็นแบบไหน
ครับได้ครับได้ครับนี่ครับ
อ่ะพี่พี่นั่งนั่งดูหน่อยพี่มันเป็นเม็ดแบบไหนมันเป็นแบบนี้เนาะ
เป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้ยครับเนี่ยนะครับ
การทำยากไหมพี่
อ๋อไม่ยากครับ
อืม
ง่ายง่าย
ง่ายๆไหมพี่
ครับ
โอเคโอ้โหหนูให้หนูกี่เดือนกินนะพี่เนี่ย
ก็คือเรากินตั้งแต่หนูเล็กไปเลยครับพ่อแม่พันธุ์กินได้พร้อมกันเลย
อ๋อผลิต
สูตรเดียวนี้เลยครับ
ผลิต ไว้ให้หนูเราทานเองใช่ไหมพี่ทานมังพูดซะดีเลย
ครับ
ให้หนูเรากินเองใช่ไหมพี่
<chuckles> ครับ
ไม่ได้ผลิตขายใช่ไหมพี่
ไม่ได้ขายครับ เพราะว่าตอนเนี้ยก็หนูเราก็มีปริมาณมากพอสมควร คือผลิตไม่ทันน่ะครับ อาหารผลิตไม่ทัน
อ๋อ นึกว่า นึกว่าผลิตแล้วขายด้วยแล้วมีคนสนใจมาซื้อนี่
ก็อยากขายอยู่นะครับ <chuckles>
ครับผม เนี่ยได้สูตรมาจากไหนพี่
ก็ตอนแรกเราก็คิดเองบ้าง แล้วก็ทีนี้ว่า เฮ้ย มันจะ work ไม่ work เราก็ไม่รู้ เราก็ถามกูรูบางท่านมั่งอะครับ
อ๋อโอเคก็ศึกษาเอานะครับพี่
ครับผม
ครับก็ลองดูแต่แต่ก็คือโอเคโตดี ถ้าใครสนใจอยากอยากทำหัวเองนะพี่สามารถมามามาถามสูตรได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับ ๆโทรมาปรึกษาได้ครับ
โอเค โอเคนะพี่ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง
<laughs>